สวัสดีครับ วันนี้เรามางานกิจกรรม christmas ของน้องเรนนี่ที่มองเทอร์มองเทอร์เป็นคาเฟ่นะครับ อยู่ประมาณคลองสิบห้านะครับ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้เลย บรรยากาศในงานนะครับ จะมีจัดกิจกรรมแลกของขวัญวัน christmas
Rainnie Family.
โอ้เจอพี่ เอ็ม เค ด้วย อ่า พี่ เอ็ม เค พาน้องไปแล้ว ทีมงานจะเป็นทีมเขียวกับทีมแดงนะครับ ก็จะมีกิจกรรมเล่นเกมกันสนุกๆนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะครับ แล้วก็มีเด็กๆเยอะแยะมาลงทะเบียนกัน โอ้โห บับเบิ้ล บับเบิ้ล เอาไปเล่นกับเพื่อนไหม บับเบิ้ล อ้าว ใช่แล้วค่ะ นี่เพื่อนๆก็มาเล่นด้วย เพื่อนๆขอเล่นด้วยลูก ใช่แล้วค่ะ
ลูกๆจะมีเต้นนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเลเวลหนึ่งนะคะ จะมีร้องเพลงแล้วก็เต้นนะคะสลับ
Orange กิน orange ได้ไหม Thank you มันคือต้น orange เหรอ อ๋อ ต้น orange โอ้ ต้น orange นี่เองอ๋อต้น orange โอ้โห
อ่าที่ตัด
<laughs> เป็นคุกกี้ โอ้
อาจจะนำกระดาษดูแล้วก็
ชีส โอเค โอ้ บ้านขนมปังด้วย ขนมปังน่ากิน ของจริงหรือเปล่า
ขนมปังเหมือนนม
ของจริงหรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ของจริงใช่ไหม โอ้ โอ้ไม่เป็นไร บอกเพื่อนไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรค่ะ บอกเพื่อนสู้ๆบอกเพื่อนสู้ๆ ซานตาคลอสเขาล้มเหรอ โอ้ ช่วยซานตาคลอสหน่อย
Okay.
ไหวไหมไหวไหมซานตาคลอส ซานตาคลอสกินข้าวไหมยัง ซานตาคลอสกินข้าวไหมยังไหวหรือเปล่า ไหวแหละ ไหวแหละ โอเค อ๋อ กินขนมด้วยกัน กินขนมกับน้องมิกกี้นะ โอ้โห พี่เรนนี่ก็กิน พี่เรนนี่ก็ตั้งใจมากเลยลูก ตั้งใจกินอะไร อ๋อ ตั้งใจกินนมเปรี้ยว โอ้โห โอเค
Everyone.
เรนนี่เป็นอะไรเนี่ย
และนี่เป็นต้น christmas
ต้น christmas เหรอป๊าป๊าเป็น twenty twenty-four
อ่ะไหนสีแดงคะสีแดง อันนี้อันนี้อันนี้ play game อันนี้เล่นเกมใช่ไหมคะคุณพ่อ คนไหนตัวแทนสองคนคนไหนคะคุณพ่อ
Yes บ้านไก่ โอ้โห มีบ้านไก่ เก็บไข่กลับบ้านฟองละห้าบาท ตรงนี้เปิดได้ นี่ไง ตรงนี้ทางไปบ้านของอะไรเนี่ย บ้านคุณห่าน บ้านคุณคูสเหรอ ว้าว โอ้โห ทางเข้ามันช่างน่าร่มรื่นจังเลย โอ้ คุณดักอยู่นี่ คุณดักนอนอยู่นี่ โอ้ โอ้โห แปลงผักสวนครัว มีแปลงผักสวนครัวด้วย <coughs> มีกะเพราไหม เอาไปผัดกะเพรากัน ไปผัดกะเพรากันได้เลย มองหาอะไรนะ นี่ไง อยู่นี่ เขาอยู่นี่กันเนี่ย นี่เขาอยู่ตรงนี้กัน เขามาหลบ อ๋อ คุณกู๊ดร้อง คุณกู๊ดร้องดังก๊อก คุณกู๊ดร้องดังก๊อก
โอ้ยโอ้ยมันมีตัวยาวๆด้วย
ใช่ คอยาวด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
มันมีลูกมันด้วยนะ เห็นไหม มี goose baby อยู่ข้างล่างข้างล่าง baby goose มันร้องไงนะ นั่น
กะเพรากะเพราจ้า
<laughs> หอมไหม หอมไหม หอม หนูชอบกินผัดกะเพราอะไร
ตรงนี้
ผัดกะเพราใส่อะไรอร่อยลูก
กะเพราอยู่ด้าน
อ๋อ ใช่แล้ว
แล้วก็กะเพราอยู่ด้านนี้
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ด้านนั้น
ใช่ ทั้งหมดเลยเป็นกะเพรา หอมมาก
อันนี้ก็เป็นกะเพราเหมือนกัน
อืม
เป็น
คุณกู๊ดทำอะไร
สีแดงสิบคนนะคะ สีเขียวสิบคน เดี๋ยวเราเล่นเกมกันก่อน
คุณกู๊ดหาหญ้ากิน
อ่าแล้วนี่จะกินแม่อ่ะ
อ่า
อ่ะ โดนกินแล้ว
<laughs>
เก่งมาก
งำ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 
งำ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 
อ่า
แล้วไหมเอาไหมงำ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 แขนแม่
งำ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 
อ่ะ โอ้แม่โดนกินแม่โดนกินแม่โดนกิน
งำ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  <laughs>
งำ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 ไม่กินอ่ะงำงำงำ
โอ้โห โอ้โห
อ่ะงำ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  อ่ะโดนกินแล้วอ่ะกินแขนไปแล้วข้างหนึ่งกินอีกข้างหนึ่งดีกว่างำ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 
<laughs>
น้องเรนนี่นะคะ
นี่ค่ะ Yellow sixty-eight. Yellow thirty-four. To your gift, Rainy. Next one.
โอ้ได้กล่องสีอะไรมาลูก กล่องสีอะไรโอ้ยสองอันเลย
อะไรเอ่ย
มันคือโคม
มันคืออะไรนะลูก
มันคือโคมไฟหรือเปล่า แม่ว่า is a lamp
โคมไฟหรอ
music and lamp
สวยๆเลย
มีตัวชาร์จมาให้
จับฉลากได้
อ่า ว้าว rap
จับฉลากได้ไหนลองเปิดดูซิลูก
rabbit
สว่างไหมแสงสว่างมันเปิดตรงไหนเนี่ย
ไหนเปิด open ซิ open ทำไง
โอ้
is lamp
ว้าว
เลี้ยง
ว้าว
สวยจัง
กระต่าย
แหลมกระต่าย
อันนี้มีเพลงด้วยหรือเปล่านะ กดอีกทีนึงได้ไหมนะ
หันหน้ากระต่ายมาหาป๊าป๊าดูซิสวยยัง
จริงด้วยว้า
หันหน้าหา
ว
สวยไหม
หันหน้าหาป๊าป๊า
อันอาหารปะว้าว
ว้าวกระต่ายสวยเลย
อือหือ
ชอบไหมลูก
สวยไหม
ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะสวยค่ะ
ที่เป็นนายกรเป
อืม
มีเพลงด้วยเอาเอาไว้เปิดในห้องนอนได้นะ ตอนเรานอนหลับอะ เพลงกล่อมเลยนะเนี่ย โอ้โห
เมื่อกี้ตอนไปเข้าห้องน้ำนะหอมโทรบอกพี่พรแต่พี่พรน่าจะไม่นี่แล้วก็เดินโทรมาพอดี
อ้าว โอ้โหอ้ำอ้ำเลย <laughs> ที่มองเธอก็มีให้อาหารปลานะครับ
อ่าใช่
โอ้พี่เรนนี่เทหมดขวดเลยเหรออุ้ยมันมากันเต็มเลยเนี่ย
ตัวใหญ่มาก
ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย หมดเกลี้ยงเลย
ต้องใจเย็นๆสิลูกเอาทีละน้อยๆค่ะ
โอ้โหหมดเกลี้ยงเลย ตันกับตันยิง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  ตันกับตันยิงยิงยิง
ว้า ว
โอ้โห วัน
ว้าว